หยาดขอแจง โดนโยงเล่นเลิฟซีนนอกบทกับพระเอกโอโม่ ยันมีลิมิต สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปตามข่าวของคุณหยาดนะครับ หยาดหยาดทิพย์ขอแจง หลังโดนโยงข่าวนักแสดงสาวแซบเล่นนอกบท เลิฟซีนจูบดุเดือดกับพระเอกขาวโอโม่ ยืนยันเล่นตามบททำงานมา 20 ปี ทุกครั้งมีลิมิต ทำเอาขาเมาส์ขาเผือกตาลุก หลังมีข่าวเมาส์จากกองละครเรื่องหนึ่งว่า นักแสดงสาวสุดแซ่บไร้สังกัด เข้าฉากเลิฟซีนกับพระเอกสุดหล่อขาวโอโม่มีครอบครัวแล้ว โดยตอนเข้าฉากจูบนั้น นักแสดงสาวจัดเต็มเลิฟซีนดุเดือดนอกบท จนพระเอกถึงกับสะดุ้งทีมงานอึ้งไปตามๆกัน โดยหนึ่งในคนที่มีชื่อถูกโยงในข่าวดังกล่าว ก็คือนางเอกสาวหยาดหยาดทิพย์ ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครไฟสิ้นเชื้อ และต้องเข้าฉากเลิฟซีนนัวเนียกับบี้ KPN ซึ่งก็มีซีนแซบจูบจริงกันออกมาด้วยนั่นเอง ล่าสุดหลังจากมีข่าวดังกล่าวออกมาหยาดหยาดทิพย์ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวเป็นการด่วน ยืนยันว่าหากหมายถึงตนเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงทำงานมา 20 ปี เลิฟซีนทุกครั้งมีลิมิต ไม่มีการเล่นนอกบทเกินบทแต่อย่างใด จากข่าวที่ออกมาขอชี้แจงนะคะ ถ้าในข่าวนี้หมายถึงหยาดจากละครเรื่องที่กำลังออนแอร์อยู่ ไม่ใช่ความจริงค่ะหยาดทำงานมานานพอและเป็นมืออาชีพที่จะทำหน้าที่นักแสดงให้สมกับบทบาทที่ได้รับ ก่อนการถ่ายทำฉากนี้ได้มีการพูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดงด้วยกัน ว่าจะให้อารมณ์ของตัวละครออกเป็นแบบไหน ทางผู้กำกับขอว่าซีนนี้เป็นฉากสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของตัวละครสองตัวนี้ ขอให้มีการจูบจริง ในระหว่างการทำงาน เราถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครตามบทบาท เราทำงานกันปกติ ไม่มีการเล่นนอกบทเกินบทบาทอย่างที่ข่าวเขียน อย่าเล่นละครมา 20 กว่าปี พยายามทำการแสดงให้ดีที่สุดในทุกบทบาทที่ได้รับ การเล่นเลิฟซีนทุกครั้งมีลิมิต ว่าเล่นได้เท่าไหน เพราะฉะนั้นช่วยอย่าเขียนข่าวอะไรที่ไม่เป็นความจริงทำให้ต้องเสียหาย และควรให้เกียรติตัวนักแสดงทางครอบครัว หรือบุคคลใกล้ชิดของหยาดด้วยค่ะ งานนี้หนุ่มบี้ KPN ก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า support ครับ เป็นการยืนยันถึงคำชี้แจงของสาวหยาด และยังมีเพื่อนๆนักแสดงอีกจำนวนมากที่มาคอมเมนต์ร่วมให้กำลังใจกันด้วย ครับนี่ก็เป็นข่าวคราวนะครับ ของคุณหยาดหยาดทิพย์นะครับกับหนุ่มบี้ KPN นะครับในฉากเลิฟซีนนะครับในละครเรื่องไฟสิ้นเชื้อนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยอดสี channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ